ตลอดระยะเวลาที่ยาวนาน ที่ผมอาตมาภาพได้ทำเพจ เพื่อสื่อสารถึงผู้คนในเรื่องต่างๆ รวมทั้งความเคลื่อนไหวความคิดเห็น ความอ่านของผมในเรื่องต่างๆ ตลอดเวลาที่ผ่านมา ท่านทั้งหลายให้ความสนใจ มีติดตามอยู่ ห้าหมื่น กว่าท่าน และก็นอกนั้นยังมีกดไลค์กดแสดงความคิดเห็นอีกจำนวนมาก ตลอดเวลาที่ผ่านมาจนถึงวันนี้ ถ้าเรียกว่าเป็นปีไทย ก็เรียกว่าเป็นปีใหม่ที่ครบรอบ แต่ว่าเป็นสงกรานต์ในสมัยปัจจุบัน ขอบคุณทุกท่านนะครับ ผมได้เห็น ความ ที่ท่านทั้งหลาย ได้มาอยู่ในเพจของผม ได้มาติดตามก็ตาม ได้มากดไลค์กดแชร์ก็ตาม ได้มาแสดงความคิดเห็นก็ตาม ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณจากใจจริงๆ แล้วก็หวังว่าเราจะติดตามกันต่อไป มีหลายเรื่องหลายอย่างที่ผู้คนถาม ผมว่ายัง เคลื่อนไหวอะไรอยู่ไหมอย่างไร ผมก็จะบอกไปทางเพจนั้นๆ และทุกวันนี้ ของผมส่วนใหญ่ก็จะเน้นในเรื่อง การศึกษาเรื่องกิจกรรม แล้วก็เรื่องอื่นๆ เพราะว่ามีภาระงานเพิ่มมากขึ้น ถึงอย่างไรก็ตาม หวังว่าพวกเราจะได้ร่วมกัน จะได้แสดงความคิดเห็น จะได้ ติดตามกันต่อไป นะครับ ในโอกาสที่เป็นปีใหม่ ของไทย หรือที่เรียกว่าวันสงกรานต์ในปัจจุบันนั้น ก็อยากบอกท่านทั้งหลายว่าขอบคุณ ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณจากใจ แล้วก็ติดตามกันต่อไป แล้วก็อยากอวยพรทุกท่านนะครับ ในโอกาสปีใหม่ของไทย ในปีนี้ขอทุกท่านได้มีความสุขความเจริญ เจริญรุ่งเรืองทุกท่านทุกคน ขอให้ทุกท่านได้ประสบความสำเร็จในชีวิต ปราศจากทุกโศกโรคภัยอุปัทวันอันตรายทั้งหลายทั้งปวง จากนี้เป็นต้นไปขอให้ทุกท่านได้ห่างไกลจากโควิด สิบเก้า และมีสุขภาพพรานามัยแข็งแรง และเป็นช่วงเวลาเป็นปีทองแห่งความเจริญรุ่งเรือง เป็นความเจริญรุ่งโรจน์ของทุกท่านทุกคน ขอบคุณจากใจของผมนะครับ พระเมธีธรรมาจารย์เจ้าคุณประสารครับ
สิเออถึงว่านะสิสงกรานต์ทั้งปีรำกับพี่เรื่อยไป